สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวหูฟังบลูทูธที่ใช้สำหรับฟังเพลงนะครับ หรือว่าออกกำลังกายโดยเฉพาะนะครับ ของยี่ห้อ Kawa รุ่น L สิบเจ็ด นะครับสำหรับหูฟังบลูทูธตัวนี้นะครับ สามารถใช้ได้กับโทรศัพท์ทุกรุ่น ไม่ว่าจะเป็น iPhone หรือว่า Android สามารถใช้ได้ทั้งฟังเพลงแล้วก็คุยโทรศัพท์ด้วยนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยหูฟังบลูทูธตัวนี้นะครับยังมาพร้อมกับมาตรฐานกันน้ำกันเหงื่อนะครับ ไอ พี เอ็กซ์ ห้า สามารถใช้ใส่ออกกำลังกายได้อีกด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับว่ามันจะเจ๋งยังไงบ้างนะครับ อันนี้นะครับก็เป็นหน้าตาของเจ้าตัว L สิบเจ็ด นะครับ ก็เวลาใช้งานเนี่ยก็จะใส่คล้องไว้ที่ตัวเราแบบนี้นะครับอ่าอันนี้นะครับก็จะเป็นหูฟังนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้างขวานะครับ รุ่นนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะเป็นหูฟังแบบ in-ear นะครับอ่าอันนี้คือข้างขวานะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็นข้างซ้ายนะครับ รุ่นนี้นะครับเสียงดีเบสหนักนะครับ แล้วก็ราคาไม่แพงนะครับ โดยตัวนี้นะครับใช้ไดรเวอร์ขนาดใหญ่นะครับ ใหญ่ถึง สิบสามมิลลิเมตรเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะให้เสียงเบสที่หนักแล้วก็รายละเอียดเสียงที่ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายเกี่ยวกับแนวเสียงของหูฟังบลูทูธตัวนี้ให้ฟังนะครับ อย่าลืมติดตามฟังกันนะครับ รุ่นนี้นะครับยังออกแบบดีไซน์ให้เป็นแบบ magnet นะครับ นี่นะครับมันสามารถแปะติดกันได้นะครับ ก็คือสมมุติว่าเวลาเราไม่ได้ใช้งานเนี่ย สมมุติเราออกไปวิ่งนะครับ แล้วเราเลิกใช้งานเนี่ย เราก็เอาออกมานะครับ แล้วก็สามารถแปะติดไว้นะครับ แล้วก็ห้อยคอไว้ได้นะครับ ไม่หลุดนะครับอ่าตรงนี้นะครับก็จะเป็นที่ที่ใช้สำหรับควบคุมนะครับ อันนี้ก็เป็นปุ่มเปิดปิดนะครับ กดรับสายวางสายหยุดเพลงเล่นเพลงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มเพิ่มนะครับ แล้วก็ลดเสียงนะครับ ถ้ากดค้างเนี่ยก็จะเป็นการเปลี่ยนไปเพลงถัดไปนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นไมโครโฟนนะครับ รุ่นนี้นะครับก็สามารถใช้คุยโทรศัพท์ได้นะครับอ่าแล้วส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นที่แบบนี่รูดนะครับ คือบางทีเนี่ยถ้าคอเราเล็กหรือหรือว่าคอเราใหญ่เนี่ยเราก็สามารถรูดให้มันพอดีกับคอเราได้เลยนะครับ ก็สามารถรัดได้นะครับ ก็ทำให้เวลาใช้งานเนี่ยมันก็กระชับนะครับ ไม่หลุดง่ายนะครับผมอ่าตรงนี้นะครับก็จะมีดีไซน์นะครับให้เข้ากับรูหูนะครับทำให้เวลาใส่เนี่ยสวมใส่สบายนะครับ ไม่อึดอัดไม่แน่นหูนะครับ แล้วก็เวลาใช้งานเนี่ยเวลาใช้วิ่งหรือว่าออกกำลังกายเนี่ยก็คือไม่หลุดง่ายแน่นอนนะครับ รุ่นนี้เป็นบลูทูธเวอร์ชันใหม่ล่าสุดเวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ นะครับ กินพลังงานน้อยเชื่อมต่อได้รวดเร็ว แล้วก็เสถียรอีกด้วยนะครับ เวลาใช้ดูหนังดู YouTube เนี่ยเสียงตรงกับภาพนะครับ หรือว่าเสียงไม่ delay อีกด้วยนะครับผมสำหรับหูฟังบลูทูธตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับชาร์จแบตหนึ่งครั้งเนี่ยสามารถฟังเพลงได้ต่อเนื่องสูงสุดถึง แปด ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ standby ได้ถึง หนึ่งร้อย ชั่วโมงนะครับ เรียกได้ว่าชาร์จหนึ่งครั้งนะครับ ใช้ได้ทั้งวันเลยทีเดียวอ่า มาถึงแนวเสียงของเจ้าตัว แอล สิบเจ็ด ตัวนี้นะครับ บอกได้เลยว่ารุ่นนี้เสียงดีเกินราคาจริงๆนะครับ โดยรุ่นนี้เขามาพร้อมกับไดรเวอร์ขนาดใหญ่นะครับ ขนาด สิบสาม มิลลิเมตรนะครับ ทำให้เสียงดีนะครับ เบสหนักนะครับ เบสมาเป็นลูกๆนะครับ แล้วก็ตัวเบสตัวนี้นะครับ เก็บตัวช้านะครับ middle bass เนี่ยดีมากๆนะครับ ทำให้เวลาใช้งานเนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ชอบเสียงเบสนะครับ แล้วก็คนที่ชอบฟังเพลงแบบออกแนวเสียงนุ่มๆนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้ middle bass ดีนะครับ เวลาฟังเพลงเนี่ยเสียงมันจะแบบบุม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 เสียงนุ่มนะครับ เพราะหูนะครับ ไม่แหลมบาดหูนะครับ เสียงกลางก็โอเคดีนะครับ เสียงสูงตัวนี้นะครับ เสียงชัดนะครับ แยกรายละเอียดเสียงดนตรีซ้ายขวาได้ชัดเจนนะครับ แต่ว่าไม่ไม่แหลมบาดหูนะครับ คือต้องบอกก่อนเลยว่าหูฟังบลูทูธที่เบสหนักเนี่ย บางรุ่นเนี่ยอาจจะเบสบวมนะครับ โดยเฉพาะรุ่นที่ middle bass เยอะๆเนี่ย บางทีเนี่ยเสียงเบสเนี่ยอาจจะบวมไปกลบย่านเสียงกลางแล้วก็เสียงสูงได้นะ แต่รุ่นนี้นะครับบอกเลยว่านอกจาก middle bass เนี่ยจะดีแล้วนะครับ เสียงสูงเนี่ยยังชัดเจนนะครับ แล้วก็ไม่กลบย่านเสียงกันด้วยนะครับ เรียกได้ว่าทั้งเสียงเบสแล้วก็เสียงสูงเนี่ยชัดเจนดีมากๆนะครับ เวทีเสียงเนี่ยก็กว้างปานกลางนะครับ ก็ใช้ได้ทั้งดูหนังแล้วก็ฟังเพลงนะครับ รวมๆแล้วนะครับ รุ่นนี้นะครับจุดเด่นเนี่ยก็คือเบสหนักนะครับ แล้วก็เสียงนุ่มนะครับ แล้วก็เสียงสูงนะครับ กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งชัดเจนดี แล้วก็ไม่แหลมบาดหูนะครับ ก็เหมาะสำหรับใครที่ชอบฟังเพลงเบสหนักเสียงนุ่มนะครับ แล้วก็เน้นรายละเอียดเสียงเครื่องดนตรีเนี่ย รับรองเลยว่ารุ่นนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ แล้วที่สำคัญเนี่ยก็คือบอกเลยว่ารุ่นนี้นะครับ ราคาถูกมากๆนะครับ ไม่เกิน สองร้อย บาทนะครับ เรียกได้ว่าเสียงดีเกินราคาเลยนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ ไลน์ แอดที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าสามารถเข้าไปดูในเพจใน Facebook ของผมนะครับ ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ